กาละครั้งหนึ่งด้นนานมาแล้ว ยังมีชายจอยผู้ร่ำรวย เขามีบ้านหลังใหญ่ เขามีรถหลายคัน เพราะความขยันขันแข็งของตนในการเฮ็ดเวียก จึงเฮ็ดให้เขานั้นมีทุกอย่าง แต่ถึงว่าจอยนั้นจะร่ำรวย มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาก็บ่มีความสุขเลย เพราะเขาเป็นชายที่มีหน้าตาธรรมดา และบ่ค่อยมีเวลาไปจีบสาว จึงเฮ็ดให้โสดมาถึงทุกวันนี้
เออ มีเงินมีทองไปก็คือบ่มีความสุขว่ะ สาวเคียงกายจักคนก็บ่มี เออ มื้อใดน้อสิมีผู้สาว สิให้ผมเหงาไปฮอดไสหาเนื้อคู่ เออ
และอยู่มาวันหนึ่ง จอยก็เริ่มรู้สึกโตว่า เขานั้นต้องการความฮัก และตัดสินใจหาเวลาออกไปจีบสาว เพื่อหวังว่าจะพบคนที่ใช่ มื้อหนึ่งจอยได้เดินไปตลาด และได้ไปพบเข้ากับสาวคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าหวานแหวว หวานแหววเป็นคนสวย และมีความเป็นสุภาพสตรี นางตรงสเปคจอยทุกอย่าง บ่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผม ตั้งแต่ขนคิ้วจะรดปลายตีน บ่มีจุดใดที่บ่ถูกใจ
ขายผลหมากรากไม้เด้อค่ะเด้อ ขายผลหมากรากไม้
ว้า เป็นหยังเขาคือสวยงามพระราม 8 แท้วะ ป๊าด อยู่มาตั้ง 25 ปียังบ่ทันเคยเห็นคนงามปานนี้ <laughs> สิรอช้าบ่ได้ เฮาต้องจู่โจม อันผู้สาวครับ หมากไม้นี่ขายจั่งใดดอกครับ
อ๋อ ก็ขายคือคนอื่นขายหั่นล่ะค่ะ ถ้าว่าเงินมาของก็ต้องไป
โอ้ แต่ว่าอ้ายว่าหมากไม้ของน้องบ่น่าสนใจปานใด ที่น่าสนใจไปกว่าหมากไม้นี่น่าจะเป็นน้องนะจ๊ะ
โอ้ย เขาสิมาจงมาจีบนี่ ฟ้าวหนีเด้อ จักหน่อยแม่เขามาเห็น
เฮ้ย มันจะเป็นอะไรเหรอน้อง อ้ายเว้าตรงๆก็ได้เด้อ คือว่าอ้ายนี่เป็นคนโสดเด้ อ้ายมีรถคันโก้ มีคอนโดสุดหรู มีปลาทูไว้กินทุกวัน แต่อ้ายก็บ่เข้าใจคือกันว่า เป็นหยังบ่มีสาวมักอ้ายเลย
เอาแล้วเจ้าสิบอกข้อยเฮ็ดหยังอะ
ถ้าผมจะบอกว่าขอจีบแหน่ได้บ่ น้องสิตอบว่าจั่งใดอะ
อ๋อ คันอ้ายถามว่าจีบแหน่ได้บ่ น้องก็สิตอบว่าบ่ เพราะว่าแม่น้องบ่มักคนรวย
อ้าว คือว่าจั่งซั้นล่ะ
แม่น้องบอกว่าคนรวยเขาเลือกได้ เขามักมีสาวหลาย แถมยังเอาเงินไปเปย์สาวๆ เพราะว่าเขามีสิทธิ์เลือก และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าแม่น้องบ่มักคนรวย
เอา แล้วจะให้อ้ายเฮ็ดจั่งใดล่ะน้อง ก็แนวอ้ายมีความสามารถในการหาเงิน สิให้อ้ายจนก่อนบ่น้องจึงสิฮัก
หนี
เฮ้ย หนีก็ได้วะ
นั่นแหละครับ จอยถูกปฏิเสธ เพราะด้วยเหตุผลที่ว่าแม่ของเขานั้นบ่มักคนรวย แต่จอยนั้นก็บ่ได้ละความพยายามเด้ครับ ในทุกๆวันของเขา เขาจะมาเหมาร้านของหวานแหวว วันแล้ววันเล่า วันแล้ววันเล่า เพื่อหวังว่าหวานแหววจะเปลี่ยนใจมาฮักตน
หวานแหวว ผมเหมาร้านคุณหมดทุกวัน คุณจะมีใจให้ผมบ้างไหม
เอา ข้อยบ่ได้บอกเจ้ามาซื้อนี่ เจ้ามาซื้อเอง
ฮ่า หวานแหวว ไปเที่ยวกันไหม
ไม่
จะไปก็รีบไป
ไปกับใคร
ไปกับพี่แล้วสบาย
สบายตรงไหน
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ตับ ตับอะไร
ตับ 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 ตับ
นี่มึงจะมาจีบลูกกูเหรอ อ้าว อีแม่มาแล้ว
ใช่ครับคุณแม่ ผมแมนพอที่จะบอกความจริงว่า ผมบักจอย ลูกนายบ้านเผือก มักนางสาวหวานแหววตั้งแต่เห็นสันดังครั้งแรกก็มักเลย
เฮ้ย มึงบ่สมลูกกู มึงมันรวย ส่วนลูกกูจน มันเป็นไปบ่ได้
อ้าว รวยแล้วมันบ่ดีหม่องใดครับ
มีเงินใช้หลายก็ขี้คร้าน ใช้ผู้นั้นใช้ผู้นี้ ย่างก็บ่ยอมย่าง ขี่แต่รถ บ่ออกกำลังกาย ทำงานทำการคือพวกกูจักหน่อยเดียว
ขี่รถแล้วมันบ่ดีหม่องใดแม่
หลายหม่อง มีเงินหลายก็มีผู้สาวเข้าหาหลาย ข้อยละย้านลูกข้อยเป็นหม้าย ข้อยบ่ยอมให้พวกเจ้าได้กันเด็ดขาด อีหวานแหวว กลับ ค่ะคุณแม่
นั่นแหละครับ จอยอุตส่าห์เจอผู้หญิงที่ฮักแล้ว แต่เขากลับเจอกับปัญหา พ่อแม่ของผู้สาวนั้นบ่มักคนรวย จอยผู้เป็นคนรวยจึงต้องลำบาก เพราะอุปสรรคนั้นช่างใหญ่หลวง
ทำไมล่ะแม่ แม่ถึงไปพูดกับเขาแบบนั้น ก็ฉันบอกแกไปหลายครั้งแล้วไง ว่าไอ้พวกนี้มันเจ้าชู้ มันชอบผู้หญิงไปเรื่อย ก็ที่เคยเห็นผ่านมาไง ลูกเห็นใช่ไหมว่าหมาคุขี่บ้านกะรวยน่ะมีเมียเป็นห้าคน และยังมีหลายอีกที่แม่บ่จื่อ อ๋อ และที่แม่พาลูกมาที่นี่ก็เพราะว่า แม่ได้เลือกคนที่ดีมีฐานะยากจนให้ลูกแล้ว ใครกันคะแม่ เบิกตัวผู้ต้องหา
แม่เมื่อมีหนุ่มรวยมาจีบลูก จึงย้านลูกหวั่นไหว และเมื่อเป็นดังนั้นหั้นแหละครับ แม่จึงหาชายยากจน ผู้ที่หาเช้ากินค่ำมาให้ลูก สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับคุณลูก
นี่แหละจ้ะลูก นี่คือแฮนซัมบ้านแน็กแต็ก เขาเป็นชายที่จนที่สุดในหมู่บ้านเท่าที่แม่จะหาได้ พรีเซนต์ตัวเองแน่สิลูก
ผมเป็นคนที่จนที่สุดในหมู่บ้านครับ
เพราะอะไรเหรอลูก
บ่ทำมาหากินครับแม่ และบ่เคยนอกใจไผด้วย
เพราะอะไรถึงไม่นอกล่ะลูก
ไม่มีใครเอาผมครับแม่
เอาล่ะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พวกเธอลองคบหาดูใจกันนะ มั่นใจแล้วค่อยแต่ง
อ๋อ ได้ครับแม่
ค่ะคุณแม่
แม่ของหวานแหววบังคับให้หวานแหววลมกันกับหนุ่มแฮนซัมผู้ยากจน แต่เบิ่งท่าทีของหวานแหววแล้วก็น่าจะบ่ชอบใจ เพราะหวานแหววนั้นแอบมีใจให้หนุ่มร่ำรวย นั่นก็คือจอย น้องจ๋า เราสองคนก็ดูใจกันเป็นวันแรกของวันแล้วนะ มื้อใดเราจะได้เปิดห้อง เปิดใจกันนะจ๊ะ
ขอคิดดูก่อนสัก 7-8 ปีละกัน มั่นใจแล้วค่อยแต่ง
เฮ้ย 8 ปีมันจะนานไปไหม ใครมันจะไปทนได้ขนาดนั้นวะ
ทนบ่ได้ก็บ่แต่งแหล้วเนาะ สิสนดินสนฟ้าอีหยัง
มาน้อง อ้ายขอกอดแน่
เฮ้ย นี่ขนาดดูใจกันยังส่ำนี้ คันกว่านี้เจ้าสิบ่กินข่อยเลยบ่ หนีโลดเด้อเจ้า บ่ต้องมายุ่งนำกันอีกต่อไป ซะ เสียอารมณ์
อ้าว เจอกันมื้อเดียวก็ไปซะแล้ว หวานแหววบ่ถืกใจการกระทำของแฮนซัมที่ละลาบละล้วงมากเกินไป หวานแหววเห็นแนวนั้นจึงตีโตออกห่าง บ่ขอยุ่งเกี่ยวกับแฮนซัมอีกต่อไป จอยผู้ร่ำรวยส่องเบิ่งสถานการณ์ก็คิดว่าทั้งสองคนฮักกัน แต่เขานั่นก็บ่ทันยอมแพ้ครับ เพราะหวานแหววเป็นรักแรกของเขา
ไม่ได้ เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้แย่ลง ให้สมกับเขา
จอยเมื่อฮู้ว่าความต้องการของพวกเขาคือความจน เขาจึงตัดสินใจขายบ้านหลังใหญ่ ขายรถยนต์ที่มีอยู่ และย้ายไปอยู่ห้องเช่าน้อยๆ ที่มีความเก่าโทรม ใส่เสื้อผ้าขาดๆ ใช้ชีวิตแบบอนาถา เพื่อทดสอบตัวเองให้หวานแหววและแม่ได้เห็น ว่าเขาก็ยากจนได้คือกัน
ผู้สาว
อ้าว จะมาเฮือนข่อยเฮ็ดหยังท้าว
ผมมาเพื่อพิสูจน์ตนเอง มื้อนี้ผมเฮ็ดได้แล้ว ผมลดตัวมาเอาคุณ
หมายความว่าจั่งใดอะ
ผมขายทุกอย่างที่มี บ่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินและเครื่องบินลำใหญ่ รถไถคันโก้ หมากส้มโอหน่วยเยอะ
อุ๊ย นี่เธอต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ เป็นแฟนผมเถอะ
อ้อ เอาจั่งซั้นเลยติ
อีแม่เอ้ย อีแม่
เจ้ามาเบิ่งลูกเขยนี่ ไสว่าลูกเขย ฮะ มึงมาอีกแล้วเหรอ วิญญาณผัวเอ้ย เอาปืนมาเดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆ ครับคุณแม่ ผมเพียงมาพิสูจน์ตนเอง ว่าผมก็บ่สามารถดูแลลูกสาวของแม่ได้
กูบ่เชื่อ ไส พิสูจน์ให้เบิ่งแหน่
ได้เลยครับ คันบ่เชื่อก็ไปเบิ่งนำผม
แม่ของหวานแหววบ่เชื่อว่าจอยจะสละความรวยเพื่อลูกของตน เมื่อเป็นดังนั้น จอยจึงพาเขามาเบิ่งในสถานที่ที่ตนเองอยู่ ว่ามันลำบากยากจนและขาดแคลนส่ำใด
นี่ล่ะครับคุณแม่ ผมอยู่ห้องฮ้างๆ กินน้ำค้างทุกวัน จักรยานบ่ต้องใช้ ตีนเดินอย่างเดียวครับแม่
แม่ของหวานแหววเมื่อเห็นสภาพของที่อยู่ของจอย ก็ถึงกับตกตะลึงที่มีคนที่เสียสละยอมทำเพื่อลูกสาวของตนได้ขนาดนี้
โอเค ฉันเชื่อแล้ว เธอพยายามลดตัวมาเพื่อลูกฉัน ได้ แม่อนุญาตให้ลูกทั้งสองแต่งงานกันได้ เย้ สังรวมหน่อยสิลูก อ๋อ จ้ะแม่ เงอ
นั่นแหละครับ ในที่สุดแม่ก็ไฟเขียว อนุมัติให้ทั้งสองแต่งงานกันได้ จอยและหวานแหววใช้ชีวิตอยู่นำกันอย่างยากจน พวกเขากินข้าวเหนียวจ้ำแจ่วโคตรทุกวัน ทอดปลาดุกพันทุกวันจันทร์ น้ำมันบ่ต้องใส่ แต่พวกเขาก็อยู่ได้อย่างมีความสุข ถึงสิลำบากเพียงใดก็ตาม แต่อยู่มาวันหนึ่งครับ น้องของจอยชื่อกะปอมกา เข้ามาทวงพินัยกรรมที่จอยเคยเขียนไว้ ว่าถ้าตายแล้วจะยกสมบัติให้แก่เขา แต่เมื่อมาถึงมื้อนี้ จอยได้ขายสมบัติทั้งหมดแล้ว กะปอมกาจึงมาขอเงินจากเขา นี่จอย มรดกของเอ็งน่ะ ไหนบอกว่าบ้านของมึงยกให้กูไงวะ ทำไมถึงขายล่ะ เฮ้ย แบบนี้มันไม่กะแพนะเว้ย
ฉันจำเป็นว่ะน้องชาย ขอโทษทีนะ
ไม่ต้องมาขอโทษ เงินของแกอยู่ในบัญชีทั้งหมด แกต้องโอนมาให้ฉัน ไม่งั้นผมจะเปิดเผยเรื่องทั้งหมดนี้ให้ทุกคนได้รู้ ว่าเอ็งน่ะหลอกเขาว่าจน
ฉันยกให้แกไม่ได้หรอก เพราะเงินจำพวกนี้ฉันต้องเอาไว้ใช้ในอนาคตของฉันและเมีย
ได้ เดี๋ยวได้รู้แน่นอน แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกันนะ จอยบ่ยอมยกเงินให้กะปอมกา เขาเก็บเงินไว้ในบัญชี เพื่อเก็บเงินนั้นไว้ใช้ในอนาคตของตนและเมีย กะปอมกาเมื่อบ่ได้เงินจึงสูน และเขาจึงได้นำเรื่องทั้งหมดมาบอกแก่แม่ของหวานแหววฟัง เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้นั่นแหละครับ
ฮะ มันตั๋วกูเหรอ กล้ามาก มันกล้ามาก ไอ้จอยมึงหลอกลูกสาวกู กูสิบ่ยอมให้ลูกของกูอยู่กับคนหลอกลวงตั๋วยั่วแบบนี้ดอก
แม่หวานแหววโกรธมากที่ได้ฮู้เรื่องราวทั้งหมดจากปากกะปอมกา เมื่อเป็นแนวนั้นแม่จึงได้มาลากตัวของหวานแหววกลับไป
ผัวมึงมันตั๋วมึง มันหลอกว่ามันเป็นคนจน แต่สุดท้ายมันรวย มันเก็บเงินไว้ในบัญชีและแกล้งใช้ทีละเล็กทีละน้อยเพื่อให้เราตายใจ เพื่อให้ลูกอยู่กับมัน หนูไม่สนหรอกค่ะแม่ จอยเขาเป็นคนดี ไม่ว่าเขาจะทำอะไรมาหนูก็จะรักเขา
โอ้พระเจ้าช่วย ได้โปรดเถอะแม่ อย่าเอาตัวหวานแหววไปเลย
มึงไม่ต้องมาเว้า มึงหลอกลูกสาวกู ยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ กลับ ไม่ต้องมาเสียเวลากับคนเช่นนี้หรอกลูก ไม่นะแม่ หนูไม่อยากกลับไป ไม่
ได้ ในเมื่อคุณไม่อยากได้ผม เราก็ไม่จำเป็นต้องพยายามอีกต่อไป
เมื่อแม่เอาโตหวานแหววกลับไป จอยก็เกิดความสิ้นหวัง หมดหวัง และใจออก บ่อยากยื้อพวกเขาอีกต่อไป พ่อแม่ของหวานแหววเฮ็ดกับจอยเกินไป เกินกว่าที่คนที่มีหัวใจดวงน้อยคือจอยจะฮับได้
ทำไมแม่ถึงตัดสินเขาเพียงแค่เห็นคนอื่นมา คนเราทุกคนไม่เหมือนกันนะแม่ จอยเขาไม่ดีตรงไหน เอาปากกามาวงสิแม่ Shut up มึงไม่มีสิทธิ์พูด ทำตามที่แม่บอกดีแล้ว ดีกว่าจะเสียใจภายหลัง โอ้ อีแม่
หวานแหวว ผมกลับมาแล้ว แต่งงานกับพี่เถอะนะจ๊ะ พี่อยากได้เธอมากเลย
เอากับเขาเถอะลูก แฮนซัมเขาเป็นคนดี เขาบ่มีเงิน เขาบ่น่าจะถิ่มลูกไปไส
หวานแหววบ่มีทางเลือก เขายังฮักจอย แต่สุดท้ายเขาก็ขัดใจแม่เขาบ่ได้อยู่ดี เขาจึงตอบตกลงกับแฮนซัมไป
แต่งก็ได้แม่
Yes หลังจากที่แฮนซัมได้แต่งงานกับหวานแหวว เขาก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างยากลำบาก เพราะแฮนซัมนั่นบ่ยอมทำการทำงานเลย อยู่ไปวันๆก็มีแต่นอนอย่างเดียว ตะเว็นเพลก็บ่ตื่น ซ้ำบ่หนำยังให้เมียเช็ดโตให้ เพราะตนนั่นขี้คร้านอาบน้ำ เฮ้ย มื้อนี้ขี้คร้านอาบน้ำว่ะ เอาผ้าเช็ดน้ำมาเช็ดโตให้แหน่เมีย
อ๋อ จะแม่นขี้คร้านเนาะมึงเนาะ เฮ้ย
ซ้ำบ่หนำแฮนซัมยังติดการพนัน เอาเงินที่เหลือจากสมบัติพ่อเพียงเล็กน้อยมาหลิ้นไพ่ เฮ้ย เสียอีกแล้ว มื้อแลงกินข้าวกับเกลือ <laughs>
เฮ้ย โตเสียเด้อ จ่ายมา จ่ายมา
เมื่อเสียเงินหมดโตแล้วก็มานั่งยิงแข้วใส่เมีย
พี่จ๊ะ ฉันออกไปทำงานก่อนนะ ข้าวเราไม่เหลือแล้ว
ไม่ มึงไม่ต้องไป อยู่แบบนี้แหละ สบายดี ไม่ต้องไป หวานแหววเห็นหน้าแฮนซัมก็ฮู้สึกท้อ เพราะมันดูสิ้นหวังและหมดอนาคต ขนาดข้าวบ่มีกินมันยังบ่ออกไปทำงาน นั่งจะคือหายใจถิ่มอย่างเดียว เฮ้ย กูอยากกินข้าวว่ะ ไปหาข้าวมาให้กูกินเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
ไป
ข้าวมันหมดแล้วเด้ผัว
หมดมึงก็ไปหามา นั่นแหละครับ เขาขี้คร้านแล้วยังบ่พอ ยังตีเมียอีกด้วย และเมื่อแฮนซัมเป็นแบบนั้นมาเรื่อยๆ หวานแหววก็เริ่มทนบ่ไหว จึงขอหย่ากับแฮนซัม
เราหย่ากันเถอะ
หย่าอะไร
หย่าเลย อย่าบอกให้ฉันเลือกเลย
มา และหลังจากที่หวานแหววได้เลิกกับแฮนซัมไป หวานแหววจึงต้องกลายเป็นหญิงหม้ายตลอดชีวิต เพราะบ่มีไผกล้ามาจีบหวานแหววอีกเลย หวานแหววฮ้องไห้ทุกวัน แม่จึงฮู้สึกผิดกับสิ่งที่ตนเองทำ แต่เมื่อพอคิดได้ มันก็สายเกินไปแล้ว
บ่น่าเลยกู ลูกต้องมาเป็นหญิงหม้ายก็เพราะกู คันให้มันเอากับบักจ่อยแต่เหิงก็ดีแล้ว
นั่นแหละครับ การตีราคาคนอื่น ว่าน่าจะเป็นคือผู้นั้น ว่าน่าจะเป็นคือผู้นี้ โดยที่บ่ฮู้ตัวจริงของเขาเลยว่า เขานั้นเป็นแบบใด จึงนำมาสู่การตัดสินใจที่ผิดแบบนี้ ตัดภาพมาที่จ่อย จ่อยได้เอาเมียใหม่ เขาชื่อพาย เป็นทายาทหมื่นล้าน ร่ำรวยเช่นกันคือจ่อย พวกเขาทั้งสองส่งเสริมเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยที่บ่มีอุปสรรคที่กีดขวางพวกเขาทางด้านฐานะอีก และพวกเขาก็อยู่นำกันอย่างมีความสุข มีเงินมีทอง ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายตลอดไป จบบริบูรณ์
เบิ่งจบแล้วกดไลค์เด้อครับ กดไลค์เด้อ